สวัสดีจ้าพี่น้อง มามื้อนี้ เมนูเมนูเอ่อ น้ำตกหมู สูตรทำน้ำตกหมู พริกป่นพริกป่น ใส่มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดมักบ่เผ็ดบ่ต้องใส่เผ็ดอันนี้มักบ่เผ็ดเลยบ่ใส่เผ็ด ช่องเต็งตองชาแนลนะจ๊ะข้าวคั่วจ้า พริกป่นข้าวคั่วเองข้าวคั่วกับคั่วเองจ้ะ คั่วใส่ตามชอบเลยจ้ะบ่ต้องใส่อยากใส่หลายก็ใส่หลายใส่หน่อยก็ใส่หน่อย น้ำปลา น้ำปลาสองช้อนจ้า หมูประมาณ โลนี่ล่ะ ผงนัวจ้ะพี่น้องอันสิ่งที่ขาดบ่ได้คือผงนัว มักหลาย ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยก็แซ่บคือเก่าจ้า ตามด้วยมะนาวมะนาวจ้ามะนาว มะนาวใส่สีกหนึ่งก่อนจ้ะเพื่อ อ่าถ้าบ่เปรี้ยวค่อยใส่เปิดใส่อีก ค่อยใส่อีกค่อยใส่อีก แล้วก็ คนคนให้เข้ากันเลยจ้ะพี่น้อง เนี่ย คนคนให้เข้ากันเลยสีสัน นี่จ้าสีสันสีสัน อ่า ซิมจักหน่อยก่อนเป็นจั่งใด อืม เปรี้ยวได้ที่จ้ะ แต่ว่า ใส่รสมะนาวไอ้น้ำตาลสักประมาณช้อนหนึ่งอ่าเรียบร้อยแล้วจ้าอันนี้หอมซอยเฮาหอมสด แล้วก็ใบมะกรูดใบมะกรูดใส่หอมใบมะกรูดใส่ไป ต้นหอมใส่ไปหอมแดง ใส่ไปจ้าพี่น้องใส่หมดเลยโครกทีเดียวเลยโคเลโคเลแล้วก็โคเลโคเลเข้ากันจ้ะ เป็นอันเรียบร้อยจ้า ลาบหมู อ้าว โคเล่โคเล่เข้ากันจ้ะ เป็นอันเรียบร้อย อ่ะโอเค น้ำตกหมูเรียบร้อยแล้วจ้า เอาเผ็ดพอดีพอดีจ้ะ เผ็ดแห้งหลายกับบ่ไหว ว่ากดไหลย้อนกินเผ็ดหลายพอดีเนาะ มาแล้วจ้า อ่า เรียบร้อยจ้าน้ำตกหมูพร้อมเสิร์ฟจ้า ละมุด คลิปนี้แค่นี้แล้วจ้าเด้อเจอกันคลิปหน้าจ้า